วันที่ สาม ของการเดินทาง วันนี้จุดหมายหลักและจุดหมายแรกของเราคือ การขึ้นพิชิตยอดเขา Jungfraujoch ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น Top of Europe นั่นเองค่ะ ยอดเขาจุงฟราวหรือ Jungfraujoch ได้รับการขนานนามว่าเป็น Top of Europe เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปยุโรป โดยเป็นส่วนหนึ่งในเทือกเขาแอลป์ และยังได้รับการยกย่องเป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของยุโรป จากองค์การยูเนสโก เมื่อปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง อีกด้วยค่ะ ด้วยความสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมตร เหนือระดับน้ำทะเล บวกกับภูมิประเทศของเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนอันงดงาม ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวตลอดทั้งปี ที่นี่จึงเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของใครหลายๆคน ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากมาเยือน บนยอดเขาจุงฟาวมีจุดให้เที่ยวชมและทำกิจกรรมได้หลากหลาย ซึ่งจุดท่องเที่ยวหลักๆของยอดเขาจุงฟราวประกอบด้วย จุงฟราวพาโนรามา หอคอยสฟิงซ์ ธารน้ำแข็งอเลสเกลเซอร์ ทัวร์รถไฟใต้ดินอัลไพน์เซนเซชั่น ถ้ำน้ำแข็งพันปีไอซ์พาเลส และที่ราบสูงริมเขาพลาทู การเดินทางขึ้นยอดเขาจุงฟาวจากอินเทอร์ลาเคนนั้น สามารถเลือกเดินทางได้สองเส้นทางคือ ไปทางเมืองกรินเดลวาล ซึ่งก็คือเส้นทางที่เราเลือก หรือไปทางเมือง Lauterbrunnen แต่ไม่ว่าจะมาทางเมืองกรินเดลวาล หรือเมือง Lauterbrunnen ก็จะมาบรรจบกันที่สถานีไคลไซเด็ก จากนั้นต้องเปลี่ยนไปนั่งรถไฟสีแดง เพื่อขึ้นสู่ยอดเขาที่สถานี Jungfraujoch เมื่อลงจากยอดเขาจุงฟาวแล้ว จากกรินเดลวาล เราจะขับรถต่อไปยังเมือง Lauterbrunnen โดยแวะเที่ยวน้ำตกสเตาบากค่ะ น้ำตกสเตาบากเป็นน้ำตกความสูงร่วม สามร้อย เมตร ที่ไหลลงมาจากโตรกผาสูงในเมือง Lauterbrunnen ถือเป็นน้ำตกที่สูงเป็นอันดับที่สามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ตกลงมาแบบรวดเดียวจบที่สูงที่สุดในยุโรป น้ำตกสเตาบากแห่งนี้เกิดจากหิมะที่ละลายจากยอดเขา ทำให้เกิดสายน้ำตก เรียกได้ว่าเป็นน้ำตกที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาน้ำตกที่มีอยู่มากถึง เจ็ดสิบสอง แห่งในเมืองแถบนี้ค่ะ กระแสน้ำตกที่ไหลแรงตกลงมาจากโตรกผาสูง กระทบโขดหินฟุ้งกระจายไปทั่ว เกิดเป็นภาพสวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจ บวกกับบรรยากาศโดยรอบที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติบริสุทธิ์ สดชื่น และสภาพภูมิประเทศโดยรอบที่งดงาม ที่นี่จึงเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของผู้ที่มาเที่ยวเมือง Lauterbrunnen จะต้องไม่พลาดค่ะ จาก Staubbach Fall มาทางตอนใต้ประมาณ เก้า กิโลเมตร คือหมู่บ้าน Stechelberg เป็นหมู่บ้านเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบ มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการนั่งกระเช้าขึ้นสู่ยอดเขา Schilthorn ที่เราจะเดินทางกันไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ หมู่บ้าน Stechelberg เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในฐานะที่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการนั่งกระเช้าขึ้นสู่ยอดเขา ไปยังสถานีกิมเบลวาล Murren และมีสถานีปลายทางคือยอดเขา Schilthorn ภูเขาที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในหุบเขาเบอร์นิสแอลป์ รอบๆหมู่บ้าน Stechelberg มีบรรยากาศที่เงียบสงบ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์และสวยงาม สามารถมองเห็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงของภูมิภาคแห่งนี้ อย่างน้ำตกสเตาบาร์กที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูง ภายในหมู่บ้าน Stechelberg มีโรงแรมให้บริการแก่นักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่ง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะนิยมพักที่ Lauterbrunnen แล้วเดินทางมาเที่ยวที่นี่ หรือแวะเที่ยวระหว่างทางที่ไปเที่ยวยอดเขา Schilthorn มากกว่าค่ะ หลังจากที่แวะเที่ยว Stechelberg แล้ว จาก Stechelberg เราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปที่หมู่บ้าน Murren ซึ่งจะเป็นที่พักในคืนนี้ค่ะ เพื่อที่ในวันรุ่งขึ้น จาก Murren จะได้นั่งกระเช้าขึ้นไปเที่ยวยอดเขา Schilthorn ได้เลยค่ะ หมู่บ้าน Murren เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่บนแนวเทือกเขาแอลป์ กึ่งกลางระหว่างหุบเขา Lauterbrunnen กับยอดเขา Schilthorn บนระดับความสูงที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล Murren ไม่มีถนนเข้าถึง มีเพียงทางรถไฟ และกระเช้าลอยฟ้าเท่านั้นที่ไปยังหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ซึ่งการเดินทางโดยกระเช้าจะใช้เวลาราวๆ ยี่สิบ นาที หมู่บ้าน Murren จึงถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่ง ที่เป็นทางผ่านขึ้นไปยังยอดเขา Schilthorn เปรียบเสมือนทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ ใครได้มาเยือนก็จะต้องหลงรักในมนต์เสน่ห์ของบ้านเรือนแบบสวิสชาเล่ ท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขาแห่งนี้ ซึ่งมีทั้งที่เป็นบ้านเรือนที่พักอาศัย และส่วนของโรงแรมร้านอาหาร ตกแต่งน่ารักด้วยดอกไม้สีสันสดใส เพิ่มชีวิตชีวาให้หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ในวันที่สี่ จาก Murren เราจะนั่งกระเช้าไปยังยอดเขา Schilthorn จุดหมายสำคัญในวันนี้ จากนั้นจะกลับลงมาที่ Stechelberg แล้วขับรถไปเที่ยวทะเลสาบเบลาเซ่ ที่เมืองคันเดอร์สเต็กและพักค้างคืนที่เมืองนี้ค่ะ ยอดเขา Schilthorn และร้านอาหารพิสกอเลีย เรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยความสูง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในหุบเขาเบอร์นิสเอลป์ ซึ่งเป็นทั้งสถานที่เล่นสกี ไต่เขา และชมทิวทัศน์ โดยในช่วงฤดูหนาว ยอดเขา Schilthorn ยังเป็นสถานที่แข่งขันสกีเนินเขา ซึ่งได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บนยอดเขา Schilthorn เป็นบริเวณที่มักปกคลุมด้วยหิมะ แม้เมื่อเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว จากด้านบนนี้สามารถมองเห็นวิวของหุบเขาสวยๆ และทัศนียภาพของเทือกเขาที่เรียงรายสลับซับซ้อน ปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนแบบพาโนรามา ด้านบนสุดของยอดเขา Schilthorn มีไฮไลท์สำคัญคือ พิสกอเลีย เป็นร้านอาหารบนยอดเขาที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หมุนเป็นวงกลมโดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวของเทือกเขาแอลป์แบบรอบทิศทาง ไม่ว่าจะนั่งอยู่ตรงไหนก็ตาม ร้านอาหารแห่งนี้ยังถูกจดจำในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์ ในฐานะที่เคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนยอดพยัคฆ์ราชินี ที่นำแสดงโดยจอร์จลาเซนบี้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อีกด้วยค่ะ ทะเลสาบเบลาเซ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองฟลูติเกน และเมืองคันเดอร์สเตก เบลาเซ แปลว่าทะเลสาบสีฟ้า เป็นทะเลสาบสีฟ้าใสขนาดย่อม ล้อมรอบด้วยป่าไม้ร่มรื่น และยังเป็นสถานที่เพาะพันธุ์ปลาเทราต์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์ด้วย จริงๆแล้วทะเลสาบแห่งนี้เป็นของเอกชน แต่อนุญาตให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปเที่ยวได้ น้ำในทะเลสาบเบลาเซนั้นเป็นสีฟ้าใส ราวกับผลึกคริสตัลสีฟ้า สามารถมองเห็นฝูงปลาเทราต์จำนวนมาก แหวกว่ายไปมา ภายในทะเลสาบเบลาเซยังมีรูปปั้นหญิงสาวอยู่ใต้น้ำอีกด้วย ซึ่งรูปปั้นนี้ถูกสร้างขึ้นเชื่อมโยงกับตำนานความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับทะเลสาบเบลาเซแห่งนี้ว่า มีหนุ่มสาวคู่หนึ่ง มักจะมาพบกันที่ทะเลสาบแห่งนี้เป็นประจำ กระทั่งวันหนึ่ง ฝ่ายชายได้ตายจากไป หญิงสาวจึงมานั่งร้องไห้คร่ำครวญถึงคนรักที่ทะเลสาบแห่งนี้ จนน้ำในทะเลสาบกลายเป็นสีฟ้าจากน้ำตาของเธอนั่นเองค่ะ ในวันที่ ห้า จากเมืองคันเดอร์สเต็ก เราจะมุ่งหน้าต่อไปยังเมือง Zermatt กันค่ะ แต่ว่าการเดินทางไปเที่ยว Zermatt นั้น จะไม่สามารถขับรถไปถึงเมือง Zermatt ได้ เนื่องจาก Zermatt เป็นเมืองปลอดมลพิษ ซึ่งภายในเมืองอนุญาตให้ใช้รถไฟฟ้าได้เพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนที่ขับรถมาเที่ยวก็จะต้องจอดรถไว้ที่เมืองแทช ซึ่งอยู่ห่างจากกันประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จากนั้นเราต้องขึ้นรถไฟหรือ shuttle bus ไฟฟ้า ต่อมายังเมือง Zermatt อีกทีค่ะ เมือง Zermatt เป็นเมืองชนบทในเทือกเขาแอลป์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องเมืองแห่งสกีรีสอร์ทและการปีนเขา ถือเป็นเมืองสกีรีสอร์ทที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรป และมีโรงแรมชื่อดังอยู่มากมาย บ้านเรือนและสิ่งก่อสร้างในเมือง Zermatt ทำด้วยไม้เป็นส่วนใหญ่ ตามถนนปูด้วยหิน บางจุดมีกระท่อมเล็กๆ และโรงนา บวกกับอากาศบริสุทธิ์ของเทือกเขาแอลป์ด้วยแล้ว เป็นบรรยากาศที่มีเสน่ห์ และใครๆต่างต้องหลงรักเมืองที่สวยงามแห่งนี้ โดยสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวที่มากที่สุดก็คือ ความสวยงามของเมืองที่มียอดเขา matterhorn รูปทรงพีระมิดเป็นฉากหลัง ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเมืองแห่งนี้ ท่ามกลางเทือกเขาที่เรียงรายสลับซับซ้อนค่ะ ยอดเขา matterhorn แปลว่า ยอดเขาของ Zermatt หรือยอดเขาของทุ่งหญ้า โดยคำว่าทุ่งหญ้าในที่นี้หมายถึง ทุ่งหญ้ารอบๆหมู่บ้าน Zermatt นั่นเอง ยอดเขา matterhorn เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกเมื่อ ห้าสิบ ล้านปีก่อน เป็นภูเขาที่สง่างามด้วยความสูง สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร มียอดเขาทรงพีระมิดที่ปกคลุมด้วยหิมะ ด้วยความงามที่แปลกตาและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้มีบริษัทระดับโลกนำภาพของยอดเขาลูกนี้ไปเป็นสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตทอบโลนที่โด่งดัง และผู้ผลิตหนังรายใหญ่อย่าง Paramount Picture การเดินทางไปชมวิวยอดเขา matterhorn นั้น มีสองเส้นทางหลักในการขึ้นไปชม คือ การนั่งรถไฟขึ้นไปชมจากยอดเขากรอนนาแกต และการนั่งกระเช้าขึ้นไปชมบน matterhorn เกลเซอร์พาราไดซ์ ซึ่งเส้นทางที่เราเลือกก็คือ การนั่งรถไฟขึ้นไปชมจากยอดเขากรอนนาแกต จากบนเขาจะเผยให้เห็นทิวทัศน์ที่งดงามสุดอลังการของยอดเขา matterhorn และเทือกเขาตระหง่านที่เรียงราย รวมถึงธารน้ำแข็งกอนเนอร์เกลเซอร์ ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่เป็นอันดับสองในเทือกเขาแอลป์ ครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ วันที่ หก ของทริปนี้ หลังจากกลับไปเอารถที่จอดไว้ที่เมืองแทช เราก็ขับรถมุ่งหน้าต่อไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีจุดหมายอยู่ที่เมือง Geneva กับระยะทางราวๆ สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร เมือง Geneva เป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รองจากซูริก และยังเป็นที่ตั้งขององค์กรระหว่างชาติที่สำคัญหลายองค์กรค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพาไปเยี่ยมชมในเมือง Geneva ก็คือ น้ำพุแชโด เป็นหนึ่งในน้ำพุที่สูงที่สุดในโลก ที่อยู่คู่กับนคร Geneva มานานกว่าร้อยปี น้ำพุแชโด เป็นน้ำพุขนาดใหญ่ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร สามารถมองเห็นได้จากทุกมุมในเมือง และกลายมาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ ที่ไม่ว่าใครจะมาเที่ยว Geneva ก็ต้องไม่พลาดมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของน้ำพุแห่งนี้ น้ำพุแชโดยังเคยถูกใช้เป็นโลโก้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันแปด อีกด้วยค่ะ น้ำพุแห่งนี้ได้รับการติดตั้งครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก บริเวณที่ค่อนไปทางใต้เล็กน้อย จากตำแหน่งปัจจุบัน ซึ่งเมื่อแรกติดตั้ง น้ำพุมีความสูงเพียง สามสิบ เมตรเท่านั้น และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้ถูกย้ายมาติดตั้งในตำแหน่งปัจจุบัน เพื่อเฉลิมฉลองในงานเทศกาล หกร้อย ปี การก่อตั้งสมาพันธรัฐสวิส โดยมีการเพิ่มความแรงของน้ำพุเป็นที่ความสูง เก้าสิบ เมตร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ และเพิ่มความแรงของน้ำพุอีกเป็นความสูงปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ซึ่งต้องสร้างสถานีสูบน้ำแยกต่างหาก เรียกว่าตลอดเวลาที่น้ำพุแห่งนี้ทำงาน จะมีน้ำปริมาณกว่า เจ็ดพัน ลิตร ลอยอยู่ในอากาศเลยทีเดียวค่ะ สถานที่แห่งถัดไปคือ นาฬิกาดอกไม้ อันเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่คนรู้จักกันมากที่สุดของเมือง Geneva และเป็นนาฬิกาที่มีเข็มวินาทีที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวถึง สองจุดห้า เมตร นาฬิกาดอกไม้แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เมตร ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้และพืชพันธุ์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิด โดยหน้าปัดนาฬิกาจะเปลี่ยนสีสันและการตกแต่งไปตามฤดูกาล หมายความว่าในแต่ละปีจะเปลี่ยนสี่ครั้งด้วยกัน นาฬิกาดอกไม้ไม่เพียงแต่สวยเท่านั้น ทว่ายังบอกเวลาด้วยความแม่นยำแบบสวิส โดยเวลาที่ปรากฏบนหน้าปัดนาฬิกาดอกไม้นี้ ถูกส่งผ่านดาวเทียมกันเลยทีเดียวค่ะ สถานที่แห่งถัดไปคืออนุสาวรีย์เก้าอี้สามขา หรือเก้าอี้ชำรุด เป็นประติมากรรมเก้าอี้ขนาดใหญ่ที่มีขาข้างหนึ่งที่หัก สูงตระหง่านเหนือลานกว้างตรงข้ามกับที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เก้าอี้สามขาสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการลงนามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เรื่องการห้ามใช้ระเบิดคลัสเตอร์ ออกแบบโดยศิลปินชาวสวิสชื่อ แดเนียล แบรเซต และก่อสร้างขึ้นโดยใช้ช่างไม้คือ หลุยส์ Geneva เก้าอี้ตัวนี้มีความสูงถึง สิบสอง เมตร และมีน้ำหนักถึง ห้าจุดห้า ตัน จุดเด่นคือ ขาเก้าอี้ข้างหนึ่งนั้นชำรุดไปแล้วครึ่งหนึ่ง ทำให้เก้าอี้นั้นมีเพียงสามขา ทว่ายังคงตั้งอยู่ได้ด้วยการสร้างตามหลักวิศวกรรม เรียกได้ว่าเป็นชิ้นงานที่สะท้อนถึงศิลปะยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เป็นอย่างดี ซึ่งตามจริงเก้าอี้สามขาควรจะตั้งอยู่ลานน้ำพุแห่งนี้เพียงสามเดือน แต่เอาเข้าจริงก็อยู่ที่นี่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เรียกได้ว่าใครที่มาเที่ยว Geneva ก็มักจะมาถ่ายรูปกับเก้าอี้ยักษ์สามขาตัวนี้ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ สถานที่แห่งถัดไป ทะเลสาบ Geneva หรือทะเลสาบเลมอง มีลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ครอบคลุมพื้นที่ถึง ห้าร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลสาบ Geneva นั้น อยู่ใน Switzerland และมีบางส่วนอยู่ในเขตประเทศฝรั่งเศสค่ะ นอกจากจะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้ว ทะเลสาบ Geneva ยังเป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับสองของทวีปยุโรปกลางอีกด้วยค่ะ กิจกรรมในการท่องเที่ยวบริเวณทะเลสาบ มีให้ทำหลายอย่าง ทั้งเดินเล่น นั่งเล่นริมทะเลสาบ ดูฝูงหงส์ขาวแหวกว่ายอยู่บนผืนน้ำใสสะอาด โดยมีเทือกเขาแอลป์ตั้งตระหง่านเป็นฉากหลัง เพลิดเพลินกับการชมเรือใบและการล่องเรือ บริเวณรอบๆทะเลสาบ Geneva เป็นที่ตั้งของโรงแรม ร้านอาหาร ย่านนี้จึงเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ของชาว Geneva ที่ได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่งค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ